ขอเจริญพร คุณโยมทุกท่าน สามเณรชื่อสามเณรภวิภาคนิธิโรจนวัฒน์ชื่อเล่นชื่อสามเณรวินเนอร์ อายุ 10 ปี
สามเณรชื่อสามเณรวชิระธาบุตร ชื่อเล่นชื่อสามเณรโอพิน อายุ 10 ปี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าขุมทรัพย์ก็คือบุญ ย่อมให้ผลที่น่าปรารถนา ทั้งที่เป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ
หลวงพ่อเคยให้โอวาทไว้ว่า เราเกิดมาเพราะมีบุญ เพราะมีลมหายใจ
บุญเราใช้ตลอดเวลา ใช้ไปก็หมดไป ถ้าไม่สร้างบุญใหม่ หมดบุญก็หมดลม แปลว่า หมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญ
ชีวิตหลังความตาย ไม่สามารถทำมาหากินเหมือนในเมืองมนุษย์ได้ ไม่สามารถใช้เงินใช้ทอง ใช้ได้แค่บุญและบาป บาปใช้ในอบาย บุญใช้ในสวรรค์และนิพพาน
คุณโยมทั้งหลายได้ปรารภเหตุอันดีงาม ตั้งใจมาถวายภัตตาหารอันปราณีตแด่พระภิกษุสามเณรหมู่ใหญ่ อันเป็นเหตุนำความสุขมาให้ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ด้วยบุญนี้จะทำให้คุณโยม พรั่งพร้อมไปด้วย มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ที่ป่วยก็จะหาย ที่ปรารถนาอะไรไว้ก็จะสำเร็จ
พระอาจารย์ พระพี่เลี้ยง และสามเณรณที่นี้ทุกรูป ก็ขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง ขอให้คุณโยมและคณะกัลยาณมิตรทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ให้ได้เข้าถึงธรรมะที่ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ได้มีสมบัติเป็นอนันตะมากมายมหาศาลตลอดไป ให้ได้ตามติดตามมหาปูชนียาจารย์ ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญตั้งใจกรวดน้ำและรับพรนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง ขอให้คุณโยม มีแต่ความสุขกายสุขใจ เจริญพร